วันพุธที่ 3 ธันวาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิต รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายพัฒนพงศ์ ศรีทอง ผู้อำนวยการกองช่างเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมประชุมคณะทำงานพิจารณากลั่นกรองโครงการและแบบแปลนเบื้องต้นครั้งที่ 3 ประจำปี 2568 เรื่อง มาตรการในการควบคุมการก่อสร้างอาคารของภาครัฐ และโครงการพัฒนาและระบบสาธารณูปโภคของภาคเอกชนบนที่ดินของภาครัฐบาล ในบริเวณเมืองเก่าร้อยเอ็ด ของตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายนันทวิทย์ นาคแสง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ด โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ธนารักษ์พื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดร้อยเอ็ด การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดร้อยเอ็ด ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมอินทนิล สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ด